ลงไปแล้วเล่นเล่นไปแล้วนู่นนู่นนู่น เนาะลูกสาวนี่ ดู ดูวิธีลงของสองสาวค่ะแม่แม่ โอ้ ตามกันไปเลย น้องดวง น้องดวง อะไรน่ะน้องดวง ดูตามพี่รุ่งไปแม่แก้วไปด้วย แม่แก้วเป็นเด็กไปด้วยดูค่ะแม่แก้วดูแม่แก้วลงนะคะแม่แม่ โอ้แม่แก้วเนาะ ดูคนท้องดูการลงของคนท้องนะคะ ไปลงไปอาบน้ำค่อยๆลงแม่แสนเอ้ย สนุกมากเลยใช่ไหมเนี่ย อ้าวอ้าวแม่แก้วก็ด้วยน้องน้องรุ่งไหนอยู่น้องรุ่งอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็พา มา กินหญ้านะคะคุณแม่คะช่วงเย็นนะคะ อืมนะคะ เจอก็อยู่กินต้นไม้ราบนะคะ ออกมาเดินเล่นมากินหญ้านะคะ อืม บ้านน้องรุ่งก็อยู่ทางโน้นนะคะ <coughs> ไปอยู่ใกล้น้ำด้วยเล่นสบายเลยค่ะแม่แม่ โอ้ยแม่แสนจะเดินไปไหนเนาะ แม่แสนไปแล้ว ว่าไงคะน้องดวง ว่าไงลูกโอ้ยสนุกเลย โอ้พี่รุ่งไปแล้วเล่นเล่นไปแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นพี่รุ่งไปเล่นแล้วน้องดวง นู่น พี่รุ่งไปเล่นน้ำแล้วน้องดวง โอ้นี่แบบกล้าเล่นน้ำคนเดียวเลยค่ะแม่แม่ ไม่ได้สนใจใครเลยดูดู ว่ายน้ำไปคนเดียวเลยนะคะ ไม่ได้สนใจใครเลยดู <laughs> เก่งจังเลยพี่รุ่ง เก่งจังเลยค่ะ หนูไม่กลัวแล้วใช่ไหมลูกโอ้ยเก่งมากเลยลูก น้องตามไปแล้ว สนุกเขาเลยล่ะทีนี้ สนุกเลยสาวๆ อืม แต่แม่แสนไปไหนคนเดียวไม่รู้ <laughs> ไปแล้วพี่รุ่ง ไปไหนนั่นน่ะพี่รุ่งอืม ไปตามแม่แสนนะลูกอืม แม่แสนเอ้ย เดินไปทั่วแล้วเนาะแม่แสน พี่รุ่งกับน้องดวงก็ไปตามแม่แสนด้วยนะคะ ไปกันแล้ว มาแล้วยัง <laughs> แม่แสนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว น้ำขึ้นแล้วนะคะแม่แม่ น้ำขึ้นเร็วมากเลยค่ะ
มา มา มา
มาเด้อ
มา มา
มาลิงน้อยมาแล้วมาน้องดวง
มา
อะไรคะ อะไรคะ อยากลงเล่นน้ำอีกหรือเปล่า <laughs> เด็กๆหาที่ลงเล่นน้ำละ หาที่ลงเล่นน้ำละ ลงทางนี้ค่ะเด็กๆ
มามามา มา
ดูดูพี่รุ่งลงละพี่รุ่ง ดูการลงของพี่รุ่งค่ะแม่แม่เออ ทางดีก็ไม่ลงเนาะลูกสาวนี่ ดู <laughs> ดูวิธีลงของสองสาวค่ะแม่แม่ โอ้ <laughs> ตามกันไปเลย
เดี๋ยวถอย
น้องดวง น้องดวง อะไรน่ะน้องดวง ดูตามพี่รุ่งไป โอ้ย แสบจริงๆ ดู เอาแม่แก้วไปด้วย แม่แก้วเป็นเด็กไปด้วยดูค่ะแม่แก้วดูแม่แก้วลงนะคะแม่แม่ โอ้แม่แก้วเนาะ แม่แก้วก็อยากเล่นเหมือนพี่รุ่งกับน้องดวงเหรอลูก ฮะ เป็นยังไงแม่แสน นู่นพี่รุ่นเลาะไปคนเดียวแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่กลัวเลยพี่รุ่ง ไปทางนู้นนะคะ ดูแม่แสนของเราดูการลงของคนท้องนะคะแม่แม่ ว่าจะลงอย่างไรนะคะ <laughs> มาดูคนท้องว่าจะลงยังไงเนาะสไลด์ลื่นกับเขาหรือเปล่า ฮะ จะลงสไลเดอร์กับเขาไหมสไลเดอร์ลงเลยเหรอ ไปแม่แม่แสน ไม่ค่อยอยากลงเพราะ ท้องใหญ่มากค่ะแม่แม่ อืม ดูคนท้องดูการลงของคนท้องนะคะ ไปลงไปอาบน้ำค่อยๆลงแม่แสนเอ้ย ที่ดูดู มาแล้วค่ะมาแล้วพี่รุ่ง พี่รุ่งเอ้ยทำอะไรนั่น <laughs> ไหวไหมลูก ไหวไหมคะ อืมอืม เดี๋ยวนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะ มาเร็วมาเร็ว มาเล่นกับน้องดวงเร็ว ดูพี่ลุงลงนะคะแม่แม่ โอ้ <laughs> โอ้ที่สนุกกับเขานี่ก็คือน้องดวงค่ะ น้องดวง โอ้ ดูน้องดวงนะคะแม่แม่ ดูน้องดวง ดูลิงน้อย ลิงน้อยถ้าจะสนุกกับเพื่อนเลยนะ เออ โอ้ ในที่เหมาะเลยใช่ไหมน้องดวง ฮะ น้องดวง ได้ที่เล่นเหมาะเลยใช่ไหม อืม สปาก่อนนะคะแม่แม่ สปาทรายค่ะ โอ้ยแม่แสนก็เหมือนกัน อ่าพี่โมโมดูดูน้องดวงค่ะแม่แม่ สาวเล่นกันอ่ะ จ้าเอ สนุกไหมน้องดวง สนุกมากเลยใช่ไหมเนี่ย อ้าวอ้าวแม่แก้วก็ด้วยน้องน้องรุ่งไหนอยู่น้องรุ่งอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ พี่ลุงวอยจิกนอนตรงไหนได้ อ้าวอ้าวทับมันแต่แต่แล้ว โอ้แม่แสน เขาไม่เล่นด้วยนะแม่แสน ไหนน้องลุงอยู่ไหนอ่ะ โอ้ ถูกับคนท้องเนาะ ว่าเอาพี่ลุงแม่แสนไอ้แม่แก้วถูด้วย คันตรงไหน พี่ลุงมาทางนี้มาลงมา โอ้พี่ลุงมาแล้ว อาบน้ำก่อนเนอะก่อนไปบ้านนะ ไปสภาพนี้ไม่ได้นะ นี่พี่ลุงอยู่ตรงนี้นี่เอง หนูจะนอนกลิ้งตรงนี้ใช่ไหมลูก อ้าวแม่แก้วบ้าง <laughs> แม่แก้วขอนอนบ้าง เออแม่แก้วก็เอาด้วย <laughs> ดูแม่แก้ว ดูน้องดู ถ้าจะแบบมีความสุขมากเลย โอ้ยโอ้ยน้องดวงแบนละมั้งพ่อล้วนนั่น เอ้า ไม่ไม่ไม่แสนทับ ไม่แสนทับ อ้าวแล้วแม่แสนน้องดวงนั่นนั่นน่ะ แม่แสนทับอ้าวเร็วเร็วเร็วเอาลูกเอาออกมาออกมา เออไม่ใช่ว่าที่นอนของฉัน น้องบอกว่าที่ของหนูค่ะแม่แฉน แม่แฉนไม่ยอมไม่ยอมน้องดวงเอาเอา ที่ของหนูค่ะ อาอย่าเพิ่งทับแม่แฉนให้หนูเอาขาเอาก่อน เอา เอา เอาพ่อพ่อพ่อ พ่อ ออกมาได้แล้ว มีที่อื่นให้นอนอีกไหมลูกอืม น้องดวง มีอีกไหมดู ดูสภาพน้องดวง ดูสภาพน้องดวงทำไหมไหม ดูชอบคำจังตรงนั้นอ่ะ อ้าวพี่ลุงก็เบียดเข้า โอ้ยมาแล้ว อ่าน้องดวงบ้าง น้องดวงไม่ยอมที่ของหนูค่ะหนูไม่ยอม